ความลับของเบญจขันธ์ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของรูปก็ดีของเวทนาก็ดีของสัญญาก็ดีของสังขารทั้งหลายก็ดีและของวิญญาณก็ดีเหล่านี้จักไม่ได้มีอยู่แล้วไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีนักในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะเหตุที่อัสสาทะของรูปก็ดีของเวทนาก็ดีของสัญญาก็ดีของสังขารทั้งหลายก็ดีและของวิญญาณก็ดีมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีนักในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทินภะของรูปก็ดีของเวทนาก็ดีของสัญญาก็ดี ของสังขารทั้งหลายก็ดีและของวิญญาณก็ดีเหล่านี้จักไม่ได้มีอยู่แล้วไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะเหตุที่อาทินภะของรูปก็ดีของเวทนาก็ดี ของสัญญาก็ดีของสังขารทั้งหลายก็ดีและของวิญญาณก็ดีมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะจากรูปก็ดีจากเวทนาก็ดีจากสัญญาก็ดีจากสังขารทั้งหลายก็ดีและจากวิญญาณก็ดีเหล่านี้จักไม่ได้มีอยู่แล้วไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกไปพ้นได้จากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารทั้งหลายและจากวิญญาณเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะเหตุที่นิสรณะจากรูปก็ดีจากเวทนาก็ดีจากสัญญาก็ดีจากสังขารทั้งหลายก็ดีและจากวิญญาณก็ดีมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกไปพ้นได้จากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารทั้งหลายและจากวิญญาณดังนี้แล